ยังคงอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 7.4 นะคะ คณิตศาสตร์ป.5 เล่ม 2 ค่ะ บทที่ 7 รูปสี่เหลี่ยม เป็นแบบฝึกหัดของสสวท ค่ะ อยู่ในหน้าที่ 74 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อ 8 กับข้อ 9 นะคะ เนื่องจากว่าข้อที่ 8 นี้นะคะ ได้กดอัดไปแล้ว 1 รอบ แต่ว่าวิดีโอมันตัดไปก่อนนะคะ ก็เลยจะมาวาดรูปให้ดูใหม่นะคะ มาดูกันที่โจทย์เลยค่ะ รูปสี่เหลี่ยม SAVE ที่มีมุม SEV เป็นมุมฉาก ส่วนของเส้นตรง SA และส่วนของเส้นตรง SE ยาว 3.5 เซนติเมตร ส่วนของเส้นตรง VA และส่วนของเส้นตรง VE ยาว 6.5 เซนติเมตร แล้วระบุชนิดของรูปสี่เหลี่ยม SAVE พร้อมอธิบายเหตุผล สังเกตนะคะ ส่วนของเส้นตรง SA กับส่วนของเส้นตรง SE เนี่ย จะมีตัวอักษร S เนี่ยที่ใช้ร่วมกันนะคะ ถ้าเราลองวาดรูปคร่าวๆนะคะ SA กับ SE อันนี้ก็จะใช้ตัว S ร่วมกันนะคะ ยาว 3.5 เซนติเมตร ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ VA แล้วก็ VE 6.5 แสดงว่ามีอักษรร่วมกันอีกก็คือตัว V นะคะ VA กับ VE ยาว 6.5 เซนติเมตร ถ้าเราดูรูปคร่าวๆแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปว่าวนะคะ แล้วก็มีมุม SEV SEV มุมนี้เป็นมุมฉากนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปคร่าวๆของในการสร้างรูปภายใต้เงื่อนไขของข้อที่ 8 นะคะ จริงๆแล้วหน้านี้เขาต้องมีวงเวียนในการช่วยสร้างนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้เราสร้างรูปโดยใช้เส้นทแยงมุมในการสร้างนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างเส้นทแยงมุมกันเลยค่ะ ซึ่งเวลาลากเส้นทแยงมุมเนี่ยเราก็ลากยาวๆไปก่อนได้เลยนะคะ โดยที่ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้นะคะ เส้นทแยงมุมจะตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ สร้างคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็คือว่าให้เราสร้างส่วนของเส้นตรง SA กับ SE นะคะ สร้าง SE ก่อน เพราะว่าถ้าเราสร้าง SE ก่อน แล้วเราก็จะตามด้วยมุม SEV ให้เป็นมุมฉากนะคะ สร้าง SE ก่อน ให้ยาว 3.5 นะคะ ต่อไป SEV ก็คือการที่จะลากต่อมาเส้น V ส่วนของเส้นตรง VA VE ตรงนี้นะคะ ก็จะต้องเป็น 90 องศา เพราะฉะนั้น เราก็จะใช้ไม้ protector ในการช่วยนะคะ ในการลากก็ต้องให้ได้ 6.5 เซนติเมตร ซึ่ง เส้นเทียงมุมตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ 6.5 ก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ลากมาก่อนให้ได้ 6.5 ตรงนี้เป็น 6.5 แสดงว่าตรงนี้ แกนนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว เราจะเปลี่ยนมาใช้แกนนี้แทน เดี๋ยวเราลบออกนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับคนที่ไม่มีวงเวียนนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ได้ ต่อไปเราจะเปลี่ยนมาลากตรงนี้เนาะ จาก S มา V เพื่อที่จะสร้างเส้นแทงมุมนะคะ แบบนี้ ต่อไป จาก E เนี่ย ก็ดูว่า เส้นเทียงมุมจากมุม E เนี่ยลากออกไปนะคะ ต้องตัดกันเป็นมุมฉากกับเส้นส่วนของเส้นตรง SV ด้วย แบบนี้เราลากออกไปเลย เดี๋ยวเหลือก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปมาสร้างส่วนของเส้นตรง SA นะคะ ก็คือ 3.5 เซนติเมตร เราก็วัดเลย 3.5 ต่อไปสร้างส่วนของเส้นตรง VA นะคะ 6.5 ทีนี้มุม SEV ตรงนี้เป็นมุมฉากนะคะ เราทำสัญลักษณ์มุมฉากไว้ด้วย แบบนี้ จากนั้นให้เราใส่ความยาวของด้านนะคะ ด้านไหนที่เท่ากันเราก็ ใส่สัญลักษณ์ว่ามันยาวเท่ากันด้วยนะคะ รูปนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็น รูปสี่เหลี่ยม SAVE นะคะ ซึ่ง เราต้องตอบคำถามเขาด้วยว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร จากรูปที่เราวาดออกมานะคะ ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ก็เขียนเลยว่า รูปสี่เหลี่ยม SAVE เป็น รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เหตุผลเพราะอะไร ถ้าเราเปิดย้อนไปดูในส่วนของลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมลูกว่าว ลักษณะของมัน ก็คือ ด้านที่อยู่ติดกันนะคะ ยาวเท่ากัน2คู่ ก็คือ ส่วนของเส้นตรง SA คือด้าน SA นั่นเอง เท่ากับ ส่วนของเส้นตรง SE นั่นเองนะคะ คือมันเท่ากับเท่าไหร่คะ 3.5 เซนติเมตรเนาะ และอีกคู่หนึ่งก็คือด้าน ส่วนของเส้นตรง VA เท่ากับ ด้านส่วนของเส้นตรง VE ค่ะ ซึ่งมันเท่ากับ 6.5 เซนติเมตร แล้วก็มุมที่เท่ากัน1คู่ คือมุม A เท่ากับมุม E นั่นเองค่ะ อันนี้ก็ เสร็จแล้วในข้อที่ 8 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ข้อที่ 9 กันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับ นิดนึงนะคะ ข้อที่ 9 นะคะ รูปสี่เหลี่ยม TUMB ที่มีมุม TUM มีขนาด 50 องศา ส่วนของเส้นตรง TU และส่วนของเส้นตรง BM ยาว 9 เซนติเมตร ส่วนของเส้นตรง UM และส่วนของเส้นตรง TB ยาว 4.5 เซนติเมตร แล้วระบุ ชนิดของรูปสี่เหลี่ยม TUMB พร้อมอธิบายเหตุผล ทีนี้ สี่เหลี่ยมมีด้านสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ให้เราลองสังเกตว่ามีด้านที่ยาวเท่ากัน 2 ด้าน 2 ด้านก็คือ TU กับ BM ไม่ใช่ 2 ด้านสิ 2 คู่ คือ TU กับ BM แล้วก็ UM และ TB นะคะ ทีนี้เราลองมาวาดรูปคร่าวๆกันก่อน มุม U 50 องศา เราลองวาดลักษณะของมุม U 50 องศาU สมมติ U ตรงนี้ ตรงนี้ 50 ใช่ไหม และเส้นใดบ้างที่เชื่อมกับ U ก็คือ MU MU ตรงนี้ MU ยาว 4.5 เราลองลากไป ตรงนี้ถ้าเป็น T ล่ะ T 9 และ M ตรงนี้เชื่อมกับอะไรอีกคะ B ใช่ไหม 9 9 ตรงนี้ 4.5 เราลองเทียบซิว่ามันตรงกับเงื่อนไขที่เขาต้องการไหม TU กับ BM ยาว 9 แล้วก็ UM กับ TB ยาว 4.5 สี่เหลี่ยมนี้เป็นสี่เหลี่ยม TUMB ใช่เลย แสดงว่าลักษณะสี่เหลี่ยมหน้าตาประมาณนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้าง ข้อนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขาจะต้องใช้วงเวียนใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเนาะ โดยการใช้เพียงแค่ ไม้โปรเทคเตอร์แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ ขั้นแรกให้เราสร้างด้าน TU ขึ้นมาก่อน เพราะว่าพอเราสร้างด้านแล้วเราก็จะไปสร้างมุมนะคะ TU ยาว 9 เซนติเมตร ต่อไปสร้างมุม TUM คือมุม U ตรงเนี้ยต้อง 50 องศา ใช้ไม้บรรทัดเลยค่ะ ให้จุด U ตรงนี้เห็นไหม อยู่ตรงกลางไม้โปรเทคเตอร์นะคะ แล้วก็ดูเส้นศูนย์องศาอยู่รอบวงนอกหรือรอบวงใน ในที่นี้อยู่รอบวงนอกนะคะ แล้วก็มองหา 50 องศา ตรงนี้ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ เอาไม้โปรเทคเตอร์ออก แล้วเราก็จะสร้างอีกด้านหนึ่งก็คือด้านที่เป็นด้านสั้น ก็คือต้อง เราเลือกที่ U ใช่ไหมก็ต้องสร้างด้าน UM นะคะ ก็สร้างเลย 4.5 เซนติเมตร ทีนี้ มุมเนี้ย 50 ใช่ไหม แล้วมุมเนี้ยต้องเป็นมุมที่ รวมกันแล้วได้ 180 ก็ต้องเป็น 130 เพราะฉะนั้นถ้ามุมนี้ 130 มุม T ก็ 130 ด้วยนะคะ จะใช้วิธีนี้ก็ได้ หรือจะใช้วิธีการลาก จาก M นะคะ เหลืออีกเส้นหนึ่งเส้นยาวที่จะต้องทำก็คือส่วนของเส้นตรง BM เราจะลาก BM ไป 9 เซนติเมตรก็ได้ ใครใช้วิธีนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือจะใช้วิธีวัดองศาของมุมก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องดูให้ดีนะคะเนี่ยเส้นจะต้องให้มันขนาน เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง จากนั้นลากเส้นสุดท้ายเส้นปิดนะคะ ส่วนของเส้นตรง TB ต้องได้ 4.5 เซนติเมตรนะคะ ก็จะมีด้านที่ยาวเท่ากัน 2 ด้าน เขาให้ระบุชนิดของรูปสี่เหลี่ยมนี้ด้วยนะคะเราก็มาให้เหตุผลเลยว่าทำไมสี่เหลี่ยมนี้ถึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ รูปสี่เหลี่ยม TUMB เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เพราะอะไรเราก็มาให้เหตุผลกัน เพราะด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน คือด้านอะไรคะ คือด้าน TU เท่ากับด้าน BM นั่นเอง ซึ่งเท่ากับ9เซนติเมตร แล้วก็ด้านอะไรคะ ด้าน UM เท่ากับด้าน TB นะคะ ซึ่งเท่ากับ 4.5 เซนติเมตร แล้วก็ด้านตรงข้ามขนานกันด้วย ใช่ไหมที่ไม่พอ ด้านตรงข้ามขนานกัน 2 คู่ก็คือด้าน TU ขนานกับด้าน BM ใช่ไหม TU กับ BM ใช่ แล้วก็ด้าน UM ขนานกับด้าน TB นะคะ แล้วก็มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันด้วย อีกเหตุผลหนึ่ง เอาที่ตรงไหนดีที่ไม่พอแล้วเอามาตรงนี้ก็ได้ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน คือมุม B เท่ากับมุม U และมุม M เท่ากับมุม T นะคะหน้านี้ก็เสร็จแล้วในข้อ 8 ข้อ 9 เดี๋ยวเราไปชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ